ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับราชบุรี เอฟซี ครับล่าสุดมีทำการปิดดีลทางฝั่งของทางด้านยาสเซอร์ บัลเด้ครับกองกลางลีกของทางด้านพระรองของทางด้านฝรั่งเศสแห่งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดครับเล็งที่จะคว้าตัวทางด้านเจ้าเคนพิชา อุทราครับจากทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดสวาทแคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับต่อสัญญากับสามแข้งคนสำคัญช่วยทีมต่อไปในไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นกใหญ่พิฆาตชัยนาท ฮอร์บิลครับได้ประกาศแยกทางกับสี่แข้งต่างชาติหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โค้ชธงครับธงชัย สุขโกกีครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าเป้าหมายเดียวของทางด้านนครศรีก็คือเลื่อนชั้นเท่านั้นในฤดูกาลหน้าและปิดท้ายที่ช้างศึก ยู ยี่สิบ ปีครับได้ประกาศแต่งตั้งเอเมอร์สัน เปเรราครับเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันในวันนี้เลยครับเรามาเริ่มต้นขยับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟซี กันหน่อยครับกับตลาดซื้อขายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับเมื่อราชบุรี เอฟซี นั้นครับได้ทำการปิดดีลกองหลังต่างชาติคนใหม่ที่มีชื่อมีนามว่ายาสเซอร์ บัลเด้ครับเข้ามาเสริมแนวรับในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับเกี่ยวกับเรื่องผู้เล่นต่างชาติรายใหม่ของสโมสรราชบุรีนั้นครับหลังจากได้มีการบอกใบไปก่อนหน้านี้เลยครับว่าทัพราชมังกรได้มีการเซ็นสัญญากับแนวรับต่างชาติสัญชาติฝรั่งเศสกินีมีดีกรีและในลีกรองของฝรั่งเศสมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ และในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับประธานสโมสรอย่างทางด้านคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาครับหรือทางด้านเสี่ยฟุกก็ได้ออกมายืนยันเพิ่มเติมเช่นกันเลยครับว่ากองหลังคนใหม่ของทีมครับที่จะเข้ามาจับคู่กับทางด้านโจนาธานเข็มดีก็คือทางฝั่งของทางด้านยาสเซอร์ บัลเด้ที่จะเข้ามาแทนที่ของทางด้านปาร์คจุนฮองในรับตัวหลักของฤดูกาลครับที่ได้หมดสัญญากับทีมไปแล้วเลยครับ และซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านยาสเซอร์ บัลเด้นั้นครับประกันหลังทีมชาติกีนีครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านสโมสรลาวาสโมสรในลีกเดือดของฝรั่งเศสและก็ยังมีชื่อติดทีมชาติกีนีครับทำศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกส่วนแอฟริกาอีกด้วยเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่สองครับถือว่าไม่ค่อยถูกใจของสาวกเมืองทองสักเท่าไหร่ครับเมื่อล่าสุดครับแข้งเทพจ่อที่จะคว้าพิชาหากไม่ต่อสัญญากับทางด้านเมืองทองในฤดูกาลนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามครับแฟนบอลของทางด้านเมืองทองนั้นครับต้องลุ้นกันอย่างหนักอีกแล้วครับเมื่อมีรายงานว่ากัปตันเคนพิชานานครับยังไม่ได้การขยายสัญญาออกไปที่เขากำลังหมดกับทางด้านเมืองทองครับหลังจบฤดูกาลหน้าทำให้มีคนยื่นข้อเสนอไปให้กับแบงค็อกครับพิจารณาในการคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมอีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทีมงานของทางด้านบอลไทย ดอทคอม นั้นครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้รับข้อมูลออกมาเลยครับว่าทางด้านแข้งเทพนั้นครับกำลังที่จะแอบเลกองกลางชาวจังหวัดเชียงใหม่คนนี้อยู่เช่นกันครับหากจบฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ คาดว่าน่าจะมีห้องเครื่องคนใดคนหนึ่งครับของทีมหมดสัญญาในถิ่นของทางด้านทรูสเตเดียมอย่างแน่นอนเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าเคนนั้นครับถือเป็นหนึ่งในผลผลิตจากรั้วของทางด้านอะคาเดมี่ของเมืองทองโดยแท้ครับไม่ว่าก่อนหน้านี้ครับเขาก็จะมาจาก เจ เอ็ม จี Academy Thailand พาเมืองทองจูเนียร์นั้นครับคว้าแชมป์ในศึกลูกหนังขาสั้นมากมายครับโดยเฉพาะการล้มบุรีรัมย์ครับในศึกโค้กคัพ สองพันสิบสี่ โดยที่ตนเองนั้นครับได้รับเลือกเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าในรายการนั้นอีกด้วยเลยครับและซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เจ้าตัวนั้นครับขึ้นสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพกับพัทยายูไนเต็ดครับหรือสมุทรปราการซิตี้ในปัจจุบันและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นขึ้นต่อมาครับกระทั่งถูกเรียกตัวเข้าไปติดทีมชาติไทยครับเป็นครั้งแรกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่กับเมืองทองอีกครั้งครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยมีทางฝั่งของมาริโอยูรอฟกีครับอดีตกุนซือเป็นคนที่ปรับให้เขาเข้ามาในตำแหน่งมิดฟิลด์ต่อเนื่องครับมาจนถึงปัจจุบันและก็ได้รับฟอร์มที่ดีอีกด้วยเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่สามครับถือว่าขยับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านสวาทแคทกันหน่อยครับถูกใจสาวกของทางด้านสวาทแคทกันเลยครับนครราชสีมา มาสด้า เอฟซีครับทีมน้องใหม่ในไทยลีกครับแต่เป็นหน้าเก่าครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ได้บรรลุข้อตกลงครับกับสามนักเตะอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านสวาทแคทนั้นครับได้จัดการต่อสัญญากับนักเตะอย่างทางด้านวีรวัฒน์จิรพัฒน์ศิริณัฐวุฒิเจริญบุตรและทางฝั่งของทางด้านเดวิสันเฟอร์นันเดสครับหลังช่วยทีมต่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกได้สำเร็จเลยครับโดยคนแรกเลยครับทางฝั่งของทางด้านวีรวัฒน์นานครับกองกลางวัยสามสิบปีครับที่ทำไปได้สองประตูกับอีกสองแอสซิสต์และคนที่สองครับอย่างทางด้านณัฐวุฒิเจริญบุตรครับกองกลางจอมเก่าวัยสามสิบสามปีทำไปหนึ่งประตูกับสี่แอสซิสต์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และที่ผ่านมาครับลงช่วยนครราชสีมามาได้สี่ครับทุกรายการไปทั้งสิ้นสามสิบสามนัดด้วยกันเลยครับขณะที่คนสุดท้ายครับก็คือทางฝั่งของทางด้านเดวิสันเฟอร์นันเดสครับกองหน้าชาวบราซิลวัยสามสิบสองปีมีดีกรีดาวซัลโวไทยลีกสองในฤดูกาลล่าสุดครับก็ได้มีส่วนสำคัญครับช่วยนครราชสีมามาได้สี่ครับคว้าแชมป์ไทยลีกสองพร้อมกับคว้าตัวเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งได้สำเร็จเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่สี่ครับเราโยกกันไปที่ไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างความเคลื่อนไหวของทางด้านชัยนาท ฮอร์บิลครับเมื่อได้ประกาศแยกทางกับสี่นักเตะต่างชาติครับหลังแข่งทุกรายนั้นครับได้หมดสัญญากับทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้เลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับในการจัดทัพของสโมสรชัยนาท ฮอร์บิลครับทีมในศึกไทยลีกสองครับที่ก่อนเข้าสู่ในฤดูกาลใหม่ก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทีมได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามแข้งชาวไทยล่าสุดเลยครับทัพนกใหญ่พิฆาตนั้นครับได้เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่แข้งต่างชาติครับโดยการออกมายืนยันจะแยกทางกับสี่นักเตะโควต้าต่างชาติของทีมครับพร้อมกับขอขอบคุณทุกคนครับสำหรับความทุ่มเทในช่วงที่รับใช้สโมสรนั่นเองเลยครับ โดยคนแรกเลยครับก็คือทางฝั่งของทางด้านเรจิฮิโรตะกับปีกขวาชาวญี่ปุ่นวัยสามสิบปีครับที่ฝากผลงานในการลงสนามในฤดูกาลนี้ครับไปทั้งสิ้นสามสิบเอ็ดนัดยิงไปหนึ่งประตูกับอีกสามแอสซิสต์ส่วนคนที่สองครับก็คือทางฝั่งของทางด้านเจอินจองครับประกันหลังจากเกาหลีใต้วัยยี่สิบสามปีที่ได้ลงสนามไปทั้งสิ้นสามสิบสี่นัดเลยครับ ในขณะนักเตะคนที่สามครับที่ต้องแยกทางกับทีมครับอย่างทางด้านคายโอโคเน่ครับแนวรับชาวไอร์แลนด์ครับที่เข้ามาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเลกที่สองซึ่งเจ้าตัวนั้นครับลงสนามไปทั้งสิ้นสิบสองนัดซัดไปถึงสี่ประตูและแข้งคนสุดท้ายครับก็คือทางฝั่งของทางด้านนิกสันกูเดเมครับดาวยิงชาวบราซิลครับวัยยี่สิบแปดปีที่ฝากผลงานในการลงสนามไว้สิบสี่นัดยิงไปสองประตูทำไปสามแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปกันที่ทีมลุ้นแชมป์อีกหนึ่งทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาครับอย่างทางด้านกุนซือป้ายแดงของทัพมังกรแดนใต้ออกมาลั่นเลยครับว่าเป้าหมายเดียวของทีมครับก็คือการเลื่อนชั้นเท่านั้นในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงธงชัยสุโกกีนั้นครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านนครศรีครับได้ออกมาเปิดเผยเป้าหมายของตนในการเข้ามาคุมทีมลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยทางด้านโค้ชธงนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับว่าเป้าหมายเดียวครับและมั่นใจเลยครับว่าทุกคนจะร่วมมือร่วมใจการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก็คือเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นสถานเดียวครับก็คือนครศรีเลยครับและสัปดาห์หน้านครศรีนั้นครับพลาดสิทธิ์ในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกครับโดยการแพ้ระยอง เอฟซี ครับในศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในรอบเพลย์ออฟได้อย่างน่าเสียดายเลยเลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของนี้ครับขอมาปิดท้ายสำหรับความเคลื่อนไหวกันหน่อยครับหลังจากที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีนั้นครับภายใต้การดูแลของสโมสรบุรีรัมย์ครับที่ได้ทำการแยกทางกับกุนซืออย่างทางด้านยูกิริชาร์ดสตาร์ครับกุนซือหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นเยอรมันครับหลังจากเข้ามาคุมทีมเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับล่าสุดเลยครับทัพช้างศึก ยู ยี่สิบ ปีครับได้ประกาศแต่งตั้งกุนซือคนใหม่กันแล้วเลยครับและโดยกุนซือคนดังกล่าวครับที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางด้านยูกินั้นครับก็คือทางฝั่งของทางด้านเอเมอร์สันกุนซือชาวบราซิลวัย ห้าสิบเอ็ด ปีครับอดีตกุนซือของทางด้านสิงห์เชียงรายครับและผู้ช่วยโค้ชของบุรีรัมย์ในยุคของทางด้านจอร์จิโยก็จะเข้ามาทำหน้าที่ครับในการคุมช้างศึก ยู ยี่สิบ ปีและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในชุด บี เลยครับและสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีนั้นครับเปลี่ยนกุนซือไปแล้วสามคนครับในช่วงที่ผ่านมานั้นเองครับหลังแยกทางกับทางด้านบีรอสเวเรบิตโทชิยะ มิอุระและทางฝั่งของทางด้านยูกิริชาร์ดครับซึ่งการทำหน้าที่การทำทีมในช่วงที่ผ่านมานั้นครับทีมไม่ได้ลงทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการมีแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นเองครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ